กินเจได้ไหมกินด้วยหัวใจจะอารมณ์ดี กินเจกับฉันลองดูสักวันจริงจังสักที กินเจเบิกบานถ้าได้ชิมอาหารเมนูดีๆที่ไม่จำเป็นต้องมี ไม่เบียดเบียนไม่ต้องมีชีวิตใคร ผมคิดง่ายๆผมจะมีไว้หลากถั่วมากเราจะไม่ได้กินถั่วชนิดเดียวไม่ได้แค่
ค่ะ
อา
หยิบมือ บางทีก็ไปตำในครกปุ๊บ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 แล้วก็ตำพริกใส่บีบมะนาวใส่แล้วก็ปรุงรสแล้วก็กินกับเอาผักมาจิ้มกับข้าวไป
โอ้ทานง่ายจังเลยค่ะ
ทานง่ายผมเป็นคนที่ชอบทานผักง่ายๆเช่นพวกหยวกกล้วยพวกขนุนพวกหัวปลีเนี่ยผมก็เอามาหั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะเอามายำลาบเสียกับถั่วฮะแล้วก็กินง่ายๆเลยแต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกก็เวลากินกับคนอื่นก็กินได้หมดครับจะเป็นอะไรเบเกอรี่อย่างของวีแกนพวก
ค่ะ ค่ะ อืม อา
มันใส่ชีสทำชีสจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ผมจะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่อง ตรงนี้เพราะว่าเรามองว่าเราทำยังไงก็ได้ให้คนหันมากินวีแกนก่อนคือมันต้องรังสรรค์อาหารให้อร่อยก่อนเพราะว่าระดับเราเนี่ยมันกินยังไงก็ได้แต่ว่า
อาเนาะ ค่ะ
เราคนที่ไม่เคยกินเลยแล้วก็มันเขาแอนตี้อ่ะ
อืม
มันจะต้องทำอาหารให้มัน รสชาติมันดีเข้าถึงเขาได้แล้วก็ให้อร่อยก่อนพอเขาเปิดโอกาสให้เขามากินเนี่ยพอมันอร่อยปุ๊บเนี่ยพอเขากินจนติดเป็นนิสัยแล้วไอ้เรื่องที่มัน
ค่ะ อืม
จะเป็นอาหารที่ร้อนยืดเย็นหรือว่าเรื่องที่มันเคร่งเข้าไปให้มันเกี่ยวกับสุขภาพกินผักออร์แกนิกกินผักไร้สารมันก็จะตามมาเอง
อืม อืม
ใช่เป็นขั้นตอนให้เขาได้รับความอร่อยก่อนแต่ถ้าบางคนที่มาเรื่องสุขภาพโดยตรงเขาจะไม่ได้ยากแล้วเขาจะกินแบบผมได้เลยกินแบบเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
raw vegan ใช่ไหมฮะ raw vegan กินจากพืชผักตรงๆแล้วก็
อืม สดๆอืม
ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดนะครับ เราก็ตั้งใจกินรักษาร่างกายให้มันดีเพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ผมมองว่าการออกกำลังกายการกินวีแกนกินเจเนี่ยเราต้องทำให้เราตัวเองดูดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่น แต่ว่าเราไม่ได้หลงกับมันนะเดี๋ยวเราเป็นตัวอย่างถ้าสมมติว่าเรากินแล้วร่างกายเรามันสู้มันผอมมันไม่มีแรงเฮ้ยเขาก็ไม่อยากกินเขาก็จะมองว่าไอ้นี่ว่ามันเป็นเพราะมันกินเจอันนี้เป็นเพราะมันกินวีแกนมันถึงไม่มีแรงมันถึงผอมนี่ใช่ไหมอยากฝากเชิญชวนครับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเปิดใจเปิดโอกาสนะลองดูนะครับคือลองกินดูในช่วงเทศกาลกินเจแหละอาจจะได้1วันก็ยังดีกว่าไม่เปิดใจเลยนะครับผมลองเปิดใจดูแล้วก็ลองศึกษาอาหารเจดูว่า
ใช่ อา อา อืม
เราศึกษาเอ๊ะทำไมคนที่เขากินแล้วเขารณรงค์กันจังนะฮะ เราก็จะมองเราในทางที่ดีขึ้นละบางคนเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะเราไป พวกนี้มันบ้าหรือเปล่าวะมันเคร่งไปหรือเปล่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เคร่งเพราะว่ามันเป็นไปเองโดยธรรมชาติพอเราเริ่มกินปุ๊บ จากเริ่มต้นจากน้อยๆมันก็จะเป็นไปได้ตามระดับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ1สุขภาพดีครับ กินเจสุขภาพ2เนี่ยเราไม่ได้เบียดเบียนสัตว์นะครับ3เรายังช่วยเหลือ สิ่งแวดล้อมด้วยการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับที่ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจากอุตสาหกรรมที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกจากปศุสัตว์นะครับแล้วก็ลดการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อ ทำเป็นฟาร์มปศุสัตว์ด้วยเห็นไหมเราได้ช่วยเป็นจิตอาสาหลายๆอย่างนะครับในการแค่กินเจแค่1มื้อนะครับแต่ถ้ากินทุกๆมื้อนี่ก็จะดีมาก กินเจได้ไหมกินด้วยหัวใจจะอารมณ์ดี กินเจกับฉันลองดูสักวันจริงจังสักที กินเจเบิกบานถ้าได้ชิมอาหารเมนูดีๆที่ไม่จำเป็นต้องมี ไม่เบียดเบียนไม่ต้องมีชีวิตใครกินเจด้วยจิตใจดี ด้วยความปราณีละเลิกกินเลือดเนื้อใคร